สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว และจักรยานคันนี้ชมพูก็ซื้อมานานหรือยัง
ไม่
เพิ่งซื้อมาใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะ เมื่อก่อนหนูขี่คันนู้นไม่ใช่หรอคันจิ๋วน่ะ อ๋อหนูตัวสูงแล้วอ่ามาดูไปอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าช่วย มาเลยบุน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 
ฟ้า
บุนบุน
รองรองเท้าม้า
อื้อ โอเค
อ๋อรองเท้าหนู
มาแล้ว จักรยานคันใหม่ที่โตแล้ว ของชมพูน้อยที่
ได้สองล้อสองล้อ
สูงขึ้น เอ้าไม่ต้องมีสี่ล้อแล้วเหรอ
สองล้อต้อง สองล้อตั้งแต่ อนุบาลสองแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้อ่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมสองล้อเหมือนเดิม
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะเป็นล้อเดียวอ่ะ
ที่ตอนจริงๆอันเนี้ยสองสี่ล้อแต่แต่แต่ถอด ถอดก็เลยต้อง ต้องจ่ายไปต้องจ่าย ตรงที่ตั้งอีก
อืมแล้วเมื่อไหร่จะเป็นล้อเดียวอ่ะ
ล้อเดียวอ่ะหล่นหล่น ทุกคนอ่ะมันมีแค่สองล้อ
<laughs> รอ รอ
สามล้อสี่ล้อมันมีแค่สามแบบ
โอเคไป ไปนะครับนี่เป็นไง ปั่นสองล้อว้าว โอ้ โอ้ซิ่งซิ่งซิ่ง โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแสด <laughs> มาเลยหนึ่งสองสามมา โอ้ โอ้นี่นี่นี่โอ้โห อ้าว <laughs> เป็นไรเป็นไร เมื่อกี้เป็นอะไรไหนบอกทีเมื่อกี้เป็นอะไร
จะลง
จะล้มแล้วทำไมถึงจะล้ม
ก็เมื่อกี้
อ๋อ
หนูก็เหยียบเท้ามัน บางวันน่ะไปเล่น
ใคร
พวกพี่เซฟไงเพื่อน
แล้วถ้าไปแล้วเขาไม่เล่นล่ะ ก็กลับบ้าน
ไม่ก็ขี่จักรยาน
ตอนนี้เราแอบชมพูกันอยู่นะครับ
ป้าอยู่ตรงทุ่งหญ้าค่ะ ป้าหนูได้ยินเสียง
<laughs> ได้ยินว่าอะไร
เสียงพวกพี่เซฟ
ที่
เพื่อนหนู
ที่ไหน
สนามเด็กเล่น
ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะไปดูสิ อ่ะไปเพื่อนเรียกแล้ว มาเลย เพื่อนเพื่อนเรียกแล้ว นี่ไงเพื่อนเพื่อนเรียกแล้วนี่ไง
อ๋อป้าต้องมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโอ๊ยเอามา
เอาแล้วรวมกลุ่มแล้วครับรวมกลุ่มแล้วครับพุทธ อาชา ชมพู วางโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์พัง
ชมพู
ไป
เล่นฟุตบอลกันเปล่า
เล่นฟุตบอลไหม
ผมตาสีเอามา อย่าอย่าพูดชื่อเครื่องน้ำมันผม
เอาเอาเอาโอ้อยู่ในโลกแห่งความวุ่นวายครับเอา
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดปิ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 ดเปล่า
เอามา ให้ใคร
เอาละครับตอนนี้เล่นลิงชิงบอลครับ เอาชมพูไปเป็นลิง
ชมพูไปลิง
ชมพู่
เอาชมพูต้องวิ่งไล่ไล่ไล่ตามบอลให้ได้โอเคไหม
ชมพู่ต้องเอาขาแตะบอลให้ได้
วิ่งตามบอลดิเร็วแต่สดัเลย
ก็มาดีคร บก็มาดีครับ
แตะสดเลย
แตะไปเลย
แตะสดเลยแตะสดได้แตะสดเลย
แตะไปเลยแตะเลย
เอาชมพูตามบอลเร็วชมพูชมพูตามบอลเร็วจับบอลให้ได้ เอาจับบอลจับบอล อ่า อ่านี่น้องเสื้อแดงมาเป็นลิงแล้วชมพูมา
เฮ้ยใช้นี้ต้องส่งให้ผู้ชายใช่ไหมเนี่ยคุณเป็นอะไร
ส่งใช้ ใช้เท้า ใช้เท้า
เปล่ามาที่ไหนก็ไม่รู้
อ่าอ่า
ให้เด็กใหม่ก่อน
ใช้เท้า
เอาไปเลยเอา
แล้วมาแล้ว
เอาเต็มตัวแล้วกันดีๆนะ
ตระเอง
ขยายวงเลยขยายวงถอย
ก็มาดิ
อ่าขยายวงออกขยายวงออก
ชมพู
เอาเอาเอาชมพูหยิบเร็วชมพูชมพูเร็ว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 ชมพู อ่าไม่ได้แล้ว อ๋อจับอยู่เหรอจับได้อยู่เหรอต้องแย่งให้ได้เหรอ
มาโกกี้ไปแย่งเลย ไปหยิบ
เอาชมพูโยนหนีเร็วโยนหนี เอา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 
เอาไปพี่ลิงชมพูไปเป็นลิง
อ่าชมพูเป็นลิง
ลิงยังไง
ก็ต้องวิ่งไล่จับลูกบอล
ก็วิ่งเลยจับลูกบอล
กำลัง จับลูกบอลให้ได้
คิดว่าพี่
ก็มาดีฮะ
ไปยืนอยู่ตรงกลางก่อน
เอาเป็นลิงเป็นลิงต้องอยู่ตรงกลาง
ไปอยู่ตรงกลางก่อนไป
ก็มาดี
อ่ะ ให้
เอาชมพูตามบอลเร็ว จับบอลให้ได้จับบอลให้ได้ เอาชมพูจับบอลให้ได้เร็ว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 ชมพูเร็วเร็วเร็ว
ลิงลิง ลิงลิงไม่ใช่ลิง
เอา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 
ไป
แว่นกระเด็นเลย
ไปเริ่มเล่นเริ่มเล่นได้
อะไรนะ
เอาละครับต่อไปจะเล่นยิงจุดโทษกันนะครับใครเป็นโกยกมือขึ้น น่า ไหนโกเอาอันนี้ไหมอันนี้เป็นโกไหม
เดี๋ยวก็
เอาอันนี้เป็นโกเปล่าหรือเอาอันนู้น
เอานู้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกันเดี๋ยวผัดกันเป็นโกนะ
อันนู้น
คือ
เดี๋ยวผัดกันเป็นโก
เราเป็นผู้หญิงเราจะสู้ผู้ชายได้ไหมเนี่ย
อืม
เอ๊ะมาต่อ
โอ้ยสู้ได้
ต่อแถว เอาเราครับเอายิง
ว้า
เอาละครับเริ่มยิงนะครับ
เอาไป
หลบครับหลบทางครับ
ไม่ได้ข้างหลังมา
อ้าวก็ถ้าเกิดลูกมันออกแพ้แพ้จะได้สกัดไว้ได้ทันไง
อ๋อ
และเดี๋ยวพอตาแพ้แพ้ก็
เอ้ <laughs> ลูกที่หนึ่ง
ฉันจะแอบเข้าไปยังไงอ่ะ
เอาละครับคนต่อไปครับ
ไป
อ้าวเข้าครับ อ้าวไม่ดีใจเลยเข้า เราทำท้าดีใจด้วยดิ
แพ้ดีใจฉลองไงฉลองประตู
โอ้โหท้าดีใจ
แล้วมันเด็กใหม่
<laughs> อ๋อไหนชมพูมานี่สิ อะไรติดตาให้ป้าดูก่อน
แต่พี่ก็แบบวัยรุ่นยุคเก้าสิบ อ้าว อ้าวแพ้มา
อะไร
ชมพูชมพูยังไม่ว่าง
อืม
อ่ะชมพูชมพูชมพู
ว้า
มา
ว
มา
ว้าวแต่
อ้าวไปเป็นประตูไปเป็นประตู
เป็นประตูเป็นประตูไป ไปเป็นประตูไป
เฮ้ยหมาเปิดพุง
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้อีกคนนึงแล้วเราสับโกกัน
อ่าอ่าชมพูเตะ
อ่ะชมพู
อันนี้เจ็บ
ชมพู
ชมพูไปยิงประตูเร็ว
ชมพูยิงประตูเอารับให้ได้นะใช้เท้าก็ได้ลูกตะเตี้ย
อ่าชมพูยิงประตูนะถอยก่อนดิถอยก่อนถอยก่อนถอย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 แล้วมาเตะ
ยิง ถอยถอย
ถอยถอยก่อนแล้วถอยถอยแล้ววิ่งมาเตะเลย
เอาจากด้านข้าง
อ่า
แล้วก็เตะ
หนึ่งสองสาม
ไป
สาม
ไป
อ้าชมพูดีใจวิ่งวิ่งวิ่งดีใจดีใจดีใจเฮ้เฮ้เฮ้เออไปเลยไปไปเลยไปเลย
อ้าวชมพูมาเตะ
เออเด็กกับผู้หญิงเนี่ยนะ
ปิด
ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงไง
ปิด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 
ตั้งผู้หญิงเองอ่ะ
ยิง
ตั้ง
โอ้โห
ไม่เข้าครับชนคาน
ออก
มาตาสุดท้าย เออก่อนจะเปลี่ยนโกนะครับ ถอดรองเท้ากันเลยนะครับ
อ่าตาสุดท้ายนะครับก่อนจะเปลี่ยนโกนะครับ
จะให้กี่คะแนนดี หกขวบจริงอะจริง
โอ้ <laughs>
คะแนน พี่เจเอาไปเลยสิบคะแนนกรรมการให้ไปเลย
เอามารอบนี้
เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย